สวยมาก สวยสวยเบลเด็บquá สวยมาก Mình mình lôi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  xuống bớt
ถอยก่อนทุกคนถอย
mình lôi mình lôi lại.
Oh my god ทุกคนรอแป๊บ เออเออเอาแล้ว เออเออรอเขาตีกันเสร็จก่อน เออ
Trời ơi, chụp hình
โอ้ยอุ้มช่วยด้วย อุ้มช่วยด้วย อ้า อ้า save เราด้วย ทุกคนช่วยเราด้วย Oh my god
Mình lôi nữa, mình lôi nữa, lôi nữa. Lôi nữa. Ôm chói mắt quá.
Ủa hai mắt kia là ai vậy?
Chị ôm sỏi mắt. Rồi.
โอ้ยฉ่ำเกินให้ตายเถอะ Oh my god. Okay. Let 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 me scream about ชวีพรชวีพร
Before
Okay. Okay, okay, okay. Uh, after take a photo. Yeah, yeah, yeah. Scream ชวีพร Okay. บีบบีบต่างชาติแหละทุกคน ให้เขาตะโกนไปลดเกิน
Cái bạn này cứ quơ cái
Bạn ơi, cái chỗ này đang trên băng camera bạn ơi.
พี่เวียดพี่เวียดสุดๆอะทุกคน พี่ปุ๋ย พี่ปุ๋ยช่วยด้วย Oh sorry โอ้ทุกคนโอ้ตาย I I will go there. พี่ปุ๋ยเก่งมากเลยพี่ปุ๋ย เดี๋ยวรอถ่ายรูปเสร็จก่อนทุกคน เดี๋ยวเตรียมเพื่อนเวียดก่อนทุกคนรอแป๊บ โอเค Can you scream again for อุ๊ยอุ๊ยโอ้เข้าใจคำว่าดันหลังอีกแล้ว จบ โอเค
ฮาวีบอลสวย
โอ้ทุกคน famous มากเข้าไม่ถึงแล้วครับผม โอ้ยถูกต้องมากทุกคน เฮ้ย โอ้ยทุกคนเปิดโลกมาก ให้ตายเถอะลดเกิน โอ้ sorry